สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง ซานอี้เมืองพิศวง ก่อนจะเข้าไปรับชมผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวในเมืองซานอี้ ซึ่งเป็นเมืองที่มีมนุษย์กลายพันธุ์อยู่มาก และเมื่อไม่นานก็มีมนุษย์กลายพันธุ์ที่มีชื่อว่าห้าวเทียนก่อความวุ่นวายและทำลายเมืองไปทั่ว ดังนั้นคนจากสำนักอู้เจ๋อจึงส่งกัวเอ๋อนางเอกของเรื่องลงมาเพื่อร่วมมือกับอาจารย์อาและเพื่อจับห้าวเทียนนางเอกที่เพิ่งลงจากเขามาเธอจึงไร้เดียงสามากและไม่รู้เรื่องมนุษย์สักอย่างเธอเดินไปเจอกับหมูปิ้งก็อยากลองกินขึ้นมาแต่ก็พบว่ากระเป๋าตังค์ของเธอนั้นหายไปซะแล้วดังนั้นเธอจึงคิดว่าพวกมนุษย์กลายพันธุ์เป็นคนขโมยไป และพวกมันก็มีความสามารถพิเศษในการแปลงเป็นอีกคนซะด้วยแต่ด้วยความฉลาดของนางเอกเธอจึงจำได้พวกมันจึงวิ่งหนีออกไปอย่างไว อีกด้านหนึ่งก็มีคนจากสำนักเดียวกับนางเอกอีกคนหนึ่งมาประจำที่เมืองนี้ตั้งแต่เด็กเขามีชื่อว่าเหอปี้เฉียงและเป็นพระเอกของเรื่อง เขามีหน้าที่จับขโมยของเมืองนี้และรักษาความสงบของเมืองนี้นั่นเอง ขโมยที่พระเอกกำลังตามอยู่นั้นกลายร่างเป็นเด็กแล้ววิ่งไปรวมกับเพื่อนซึ่งนางเอกก็มาเจอเขาพอดีเธอท้าให้พวกเขาเข้ามาเลยทั้งสองคนนางเอกเธออายุ22 ปีส่วนเด็กๆก็อายุ16 ปีเท่านั้น เด็กอ้วนใช้พลังไฟต่อสู้กับนางเอกนางเอกก็มีดาบประจำตัวเข้าต่อกรแต่การต่อสู้ในครั้งนี้ผลก็คือนางเอกชนะไปได้อย่างสบายๆเมื่อพระเอกเห็นก็คิดว่านางเอกเก่งมาก สาวนางนี้เธอมีชื่อว่าสู้สู้เธอเป็นผู้ถือครองคริสตัลพลังและในอดีตนางก็เป็นคนช่วยเหลือห้าวเทียนออกมาพวกเขาเดิมทีเป็นสามีภรรยากัน นางเอกต้องรับมือกับสู้สู้ต่อแต่เธอก็ไม่เคยกลัวอยู่แล้วระหว่างต่อสู้คริสตัลพลังได้หล่นออกจากตัวสู้สู้พระเอกก็ดูดเก็บเอาไว้ สู้สู้เธอสู้นางเอกไม่ได้เธอจึงรีบวิ่งหนีออกไป เพื่อนพระเอกก็ดันมาดึงนางเอกไม่ให้ตามไป จึงเจอกับนางเอกทุบจนสลบไป นางเอกวิ่งไปเจอกับพระเอกเธอก็คิดว่าเป็นพวกเดียวกันจึงวิ่งตามไป แต่นางเอกที่เก่งมากแต่กลับวิ่งไปชนประตูเข้าไปเต็มๆจนเธอสลบไปอย่างไม่น่าเชื่อและในขณะนั้นเองก็มีอะไรบางอย่างเข้ามาในตัวของเพื่อนพระเอกซะแล้ว วันต่อมานางเอกก็ไปหลับอยู่ที่โรงพยาบาลส่วนพระเอกก็มักจะมาซื้อแอปเปิลที่ร้านพ่อค้าหนุ่มหล่อเป็นประจำ นางเอกเมื่อออกจากโรงพยาบาลก็ออกมาตามหาบ้านของอาจารย์อาที่บ้านของอาจารย์อาตอนนี้พระเอกเป็นคนดูแลอยู่และกำลังอาบน้ำอยู่พอดี นางเอกก็หาจนเจอและตะโกนเรียกอาจารย์อาอยู่หน้าบ้าน พระเอกรีบออกไปเปิดประตูเจอกับนางเอกก็รีบปิดประตูใส่หน้านางเอกทันทีเพราะเขากลัวว่าเธอจะจำเขาได้ในเรื่องเมื่อคืนนี้นางเอกพยายามเรียกหาอาจารย์อาอีกรอบพระเอกก็ไม่ยอมเปิดจนนางเอกต้องใช้กำลังพังเข้าไปซึ่งก็ทำให้พระเอกอดกินมามากเลยทีเดียวนางเอกหันมาเห็นสภาพพระเอกเธอก็รู้สึกผิดเล็กน้อยเธอจ้องมองไปที่ผ้าเช็ดตัวของพระเอกเธอไม่รอช้าจึงรีบวิ่งไปถอดมันทันทีเพราะอยากเห็นข้างในของพระเอกเธอจ้องมองอย่างพินิจพิเคราะห์และไม่รู้สึกตื่นตาตื่นใจอะไรเลยสักอย่างส่วนพระเอกก็เพิ่งจะรู้สึกตกใจจึงรีบปิดอย่างไวและรีบไปหาทีวีมาปิดเอาไว้ก่อน นางเอกไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมเธอถึงดูของพระเอกไม่ได้เธออยู่บนเขามานานเรื่องพวกนี้เธอไม่รู้จริงๆพระเอกก็บอกว่าที่ดูไม่ได้น่ะเพราะของเราสองคนมันไม่เหมือนกันยังไงล่ะพูดจบเขาก็ให้นางเอกหันหน้าไปก่อนและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ทั้งสองคนได้เจอกันดังนั้นพระเอกจึงสวมรอยเป็นอาจารย์อาของนางเอกซะเลยว่าแล้วพระเอกก็ใช้อำนาจการเป็นอาจารย์อาขอดาบนางเอกมาเก็บไว้เพราะกลัวว่านางเอกจะทำร้ายเขาแต่นางเอกเธอก็ไม่ยอมง่ายๆพระเอกพยายามจะเข้าไปแย่งแต่ก็สู้แรงของนางเอกไม่ได้และต้องตกตะลึงกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าพระเอกถึงขนาดเสียอาการจึงให้นางเอกเก็บไว้อย่างเดิมเถอะทันใดนั้นนางเอกก็สงสัยว่าทำไมอาจารย์อาวรยุทธ์อ่อนจังนายเป็นใครกันแน่พระเอกไม่มีทางเลือกจึงยอมสารภาพว่าเขาเป็นศิษย์น้องของนางเอกเขาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการว่าเขาชื่อเหอปี้เฉียงนางเอกก็มองแล้วศิษย์น้องคนนี้ไม่มีความเก่งเลยจริงๆพระเอกเล่าว่า7 ปีก่อนอาจารย์อาบาดเจ็บสาหัสบอกว่าจะไปรักษาตัวจนป่านนี้ก็ยังไม่กลับมาเลยพระเอกจึงต้องอยู่คนเดียวที่นี่ส่วนนางเอกเขาบอกว่าที่เธอมาเนี่ยเพราะมีมนุษย์กลายพันธุ์ตนหนึ่งหลุดออกมาและเธอก็กลัวว่ามันจะกลับมาแก้แค้นอาจารย์อาซึ่งเมื่อพระเอกได้ยินแบบนี้เขาก็โชว์แมนด้วยการรีบไปเก็บเสื้อผ้าเพื่อหนีทันทีเมื่อนางเอกเห็นเธอก็บอกว่าฉันจะดูแลความปลอดภัยให้เองพระเอกก็ยืนอึ้งเล็กน้อยเขาเข้าไปหานางเอกใกล้ๆและถามอีกครั้งว่าเธอจะปกป้องฉันใช่ไหมนางเอกก็ตบไหล่และบอกว่าฉันจะคุ้มครองนายเอง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉันหิวจัง ด้านซูซูเธอก็ใช้วิชาดวงตาสะกดจิตเพื่อถามชาวบ้านว่าจะตามหาคนได้ที่ไหนมนุษย์จึงบอกไปว่าให้ไปถามหาที่บ้านเหอปี้เฉียง ที่บ้านของเหอปี้เฉียงเขากำลังต้มมาม่าให้กับนางเอกอยู่จู่ๆนางเอกก็สงสัยว่าคำว่าครอบครัวคืออะไรพระเอกก็บอกว่าครอบครัวก็คือมีผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนอยู่บ้านเดียวกันและก็ให้กำเนิดลูกออกมาพูดจบพระเอกก็หันไปหยิบถ้วยชามมาให้นางเอกใส่มาม่าแต่เมื่อหันกลับมาอีกทีนางเอกกลับยกมาม่าซดกินคนเดียวจนหมดพระเอกก็ตกใจมากยังไม่พอนางเอกก็ขอกินขนมของพระเอกจนหมดบ้านเธอถึงจะอิ่มนางเอกนึกถึงคำพูดที่ว่าฉันเป็นผู้หญิงนายเป็นผู้ชายแล้วเราก็อยู่บ้านเดียวกันอย่างนี้ก็แสดงว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันละสิ แต่พระเอกกลับบอกว่าไม่ใช่หรอกเรายังขาดเด็กอีกคน เมื่อนางเอกได้ฟังเธอจะคิดไอเดียอยากทำลูกให้กับพระเอกพระเอกก็เข้าไปถามเพื่อความแน่ใจอีกครั้งนางเอกก็บอกว่าถ้านายอยากได้แล้วก็ฉันช่วยนายได้นะ ทั้งคู่มองตากันอยู่พักหนึ่งพระเอกจึงบอกว่านี่ถึงโง่หรือว่าแกล้งโง่กันแน่การมีลูกด้วยกันจะต้องมีความรักกันก่อนนางเอกก็ไม่เข้าใจว่าความรักคืออะไรพระเอกก็อธิบายง่ายๆว่าก็อย่างเช่นเธอชอบฉันฉันชอบเธอยังไงล่ะ แล้วเธอชอบฉันไหมล่ะนางเอกก็คิดอยู่นานสองนานเธอก็ไม่เข้าใจ และค่ำคืนนั้นก็มีชาวเมืองคนหนึ่งนอนตายอยู่ ตัดมาที่นางเอกจู่ๆเธอก็ยกมือขึ้นมาตอนนี้เธอรู้แล้วล่ะว่าพระเอกก็คือชายสวมแมสในวันนั้นดังนั้นเธอจึงต้องการให้ปล่อยตัวมนุษย์กลายพันธุ์ออกมา พระเอกก็ไม่ยอมนางเอกจึงเล่นวิ่งไล่จับกับพระเอกในบ้านโดยที่สู้ๆกำลังหาจังหวะเข้ามาเอาคริสตัลพลังคืนมา เมื่อเธอเข้ามาสู้ๆก็บอกแค่ว่าที่มาเนี่ยเพื่อมาเอาของบางอย่างคืนก็เท่านั้นนางเอกที่ไม่รู้ว่าคริสตัลพลังนั้นอยู่กับพระเอกก็ท้าทายสู้ๆและเข้าไปฟันเธอทันทีพระเอกรีบห้ามนางเอกว่าอย่าฆ่าคนให้จับเป็นจะดีกว่าจนในจังหวะนั้นสู้ๆสะกดจิตนางเอกด้วยวิชาดวงตาจนนางนั้นหนีออกไปได้อีกครั้งนางเอกนั่งคิดอยู่นานว่าสู้ๆเข้ามาเธอต้องการอะไรสุดท้ายเธอก็นึกออกจนได้ว่านางต้องการคริสตัลพลังซึ่งพระเอกก็เพิ่งจะรู้ว่ามันสามารถทำให้คนตายฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้พระเอกจึงนึกมาได้ว่าตอนเขาดูดมนุษย์กลายพันธุ์มาขังไว้คริสตัลพลังอาจจะเข้ามาด้วยก็เป็นได้ จู่ๆก็มีเสียงเด็กในบ้านพวกเขาจึงเดินไปดูและก็ได้เจอกับไข่ประหลาดอยู่ใบหนึ่งพระเอกจึงปล่อยมนุษย์กลายพันธุ์ออกมาถามว่าไข่ใบนี้คืออะไรและยังได้คริสตัลพลังนำมาเก็บไว้อีกด้วย มนุษย์กลายพันธุ์บอกว่าไข่เนี้ยคือไข่กลายพันธุ์ซึ่งจะออกมาเป็นตัวอะไรก็ยังไม่รู้ส่วนวิธีเลี้ยงก็คือให้อยู่ในน้ำและให้อาหารเป็นผักและผลไม้ เมื่อพระเอกรู้จึงได้ปล่อยเด็กคนนั้นไปนางเอกถามว่านายจะเลี้ยงมันเหรอพระเอกก็บอกว่าไม่เราทั้งคู่จะเลี้ยงมันด้วยกันดังนั้นนางเอกจึงบอกว่านายเป็นผู้ชายฉันเป็นผู้หญิงและนี่ก็คือเด็กต่อไปนี้เราคือครอบครัวเดียวกันแล้วนะ พระเอกไปซื้อผลไม้ร้านเดิมและกลับบ้านมาเจอนางเอกกำลังฝึกวิทยายุทธอยู่ เขาก็เข้ามาแกล้งนางเอกพระเอกซื้อเสื้อผ้ามาให้นางเอกเปลี่ยนเมื่อเธอเปลี่ยนออกมาเธอก็สวยหวานขึ้นมาอย่างมากแต่นางเอกเธออยากได้ของกินมากกว่าส่วนไข่ก็กินแอปเปิลได้จริงๆด้วยพักเดียวเพื่อนก็มาหาที่บ้านของพระเอกเพื่อบอกว่ามีคนตายนางเอกและพระเอกก็ตามไปดูและลงความเห็นกันว่าน่าจะเป็นฝีมือสู้ๆเป็นคนฆ่าเพราะนางมีวิชาดวงตาแย่งพลังชีวิตจากคนอื่นได้พระเอกบอกว่าจะพานางเอกไปตามจับสู้ๆแต่เขากลับพานางเอกกลับบ้านซะอย่างนั้นพระเอกบอกว่าเดี๋ยวสู้ๆก็กลับมาเพราะเรามีทั้งคริสตัลพลังและไข่ที่นางทำหล่นไว้ และที่พระเอกไม่บอกเรื่องไข่ให้เพื่อนรู้ก็เพราะว่าเขากลัวว่าไข่จะถูกทำลายเมื่อนางเอกได้ฟังจึงชมว่านายใจดีจังพระเอกตอบกลับมาว่าตอนนี้คนใจดีจะนอนแล้วนะ นางเอกจึงชวนมานอนด้วยกันพอถึงเวลานอนจริงๆนางเอกก็นอนดิ้นจนพระเอกต้องออกมานอนข้างนอกเหมือนอย่างเคย เมื่อเธอตื่นขึ้นมาเธอก็มาเฝ้าแอบมองคนใจดีใกล้ๆจนพระเอกตื่นขึ้นมาสะดุ้งตกใจคำแรกที่เธอบอกเลยก็คือหิวดังนั้นพระเอกจึงพาเธอมาเดินเล่นเพื่อซื้อสายไหมที่ในวัยเด็กเขาไม่เคยมีเงินได้กินพระเอกจับจมูกและบอกว่าฉันโกหกน่ะเขาบอกนางเอกว่าถ้าฉันจับจมูกแบบนี้แปลว่าทุกอย่างที่เขาพูดเป็นคำโกหกนะ นางเอกก็สงสัยว่าทำไมมนุษย์หมู่บ้านนี้ซับซ้อนจังเพราะเธอไม่เคยโกหกมาก่อนเธอทำหน้างงจนพระเอกต้องทำทีเข้าไปจับจมูกนางเอกเพื่อย้ำอีกครั้ง ซึ่งเมื่อพระเอกเข้ามามองนางเอกใกล้ๆขนาดนี้นางเอกก็เริ่มเขินซะแล้วทั้งคู่เริ่มไปสืบข่าวสู้ๆกับชาวบ้านแต่ชาวบ้านก็ไม่ให้ความร่วมมือเลยสักคนจนนางเอกต้องออกโรงถามเองด้วยกำลังเพราะเธอเก่งในเรื่องนี้อยู่แล้วจนพระเอกต้องบอกว่าเรื่องสืบข่าวน่ะเดี๋ยวเขาจะเป็นคนทำเองส่วนนางเอกน่ะไปหางานทำจะดีกว่า เมื่อนางเอกไปทำงานนางเอกก็ทำข้าวของเสียหายไปหมดเธอก็ถูกเชิญออกเป็นประจำถึงเวลากลับบ้านคนอื่นเขาก็นั่งรถเมล์ตามปกตินางเอกของเราก็ขึ้นไปรับลมบนหลังคารถซะอย่างนั้น พระเอกพานางเอกออกมาสืบข่าวที่บาร์แห่งหนึ่งด้วยกันแต่สิ่งที่ได้ก็คือเมื่อนางเอกเห็นพระเอกยืนคุยกับสาวๆเธอก็เกิดหึงขึ้นมาและไม่พอใจจึงเดินไปเข้าห้องน้ำเธอเห็นสาวคนหนึ่งหน้าสดแต่ในไม่กี่นาทีสาวหน้าสดคนนั้นก็สวยขึ้นมานางเอกก็ตกใจมากนางเอกคิดว่าแม่นางผู้นี้มีวรยุทธ์สามารถเปลี่ยนใบหน้าได้นางเอกจึงขอคารวะแม่นางท่านนี้ไปซึ่งก็ทำให้แม่นางงงมากๆนางเอกหายโกรธเดินออกมาเล่าให้กับพระเอกฟังพระเอกก็รู้ว่านางเอกน่ะติงตองจึงรีบพานางเอกกลับบ้านไปสอนนางเอกแต่งหน้าซึ่งเขาก็แต่งออกมาให้นางเอกขี้เหร่ลงอย่างมากและขอตัวไปนอนให้นางเอกฝึกแต่งหน้าไปก่อนคืนนี้พระเอกขอนอนเตียงนะส่วนนางเอกก็นอนโซฟาไปก่อนแล้วกันพอตกดึกพระเอกก็ออกมาอุ้มนางเอกเข้าไปนอนที่เตียงเหมือนเดิมส่วนพระเอกก็กลับมานอนโซฟาเหมือนอย่างเก่าพักเดียวนางเอกเธอก็ตื่นเพราะมีคนตะโกนว่ามีคนตายเมื่อวิ่งออกมาดูก็พบว่ามีคนตายจริงๆด้วย พระเอกก็วิ่งออกมาตามหาและเจอเพื่อนโดยบังเอิญพระเอกให้เพื่อนจัดการกับศพและออกไปตามล่าสู้ๆด้วยกันอีกคนสู้ๆเห็นพระเอกอยู่คนเดียวจึงรีบวิ่งเข้ามาเพื่อทวงคริสตัลพลังคืนแต่โชคดีที่นางเอกร้องเรียกชื่อพระเอกเข้าซะก่อนสู้ๆจึงไม่กล้าทำอะไรและหนีออกไป พระเอกบอกว่าไม่ให้นางเอกตามไปเพราะเขาเริ่มรู้สึกแปลกๆว่าทำไมสู้ๆถึงได้ฆ่าคนเพราะตอนที่มีคนตายคนแรกสู้ๆก็อยู่ที่บ้านกับผู้นางเอกและพระเอกด้วยซึ่งมันก็ไม่สมเหตุสมผลอะไรเลย และเหตุการณ์ก็ได้เฉลยว่ามีคนอยู่เบื้องหลังอีกคนคอยปั่นหัวมนุษย์กลายพันธุ์เด็กๆที่เป็นน้องสาวของมนุษย์กลายพันธุ์ที่ถูกนางเอกฆ่าเมื่อตอนต้นเรื่องเขาต้องการแค่เพียงคริสตัลพลังที่อยู่กับพระเอกเท่านั้นเพื่อเพิ่มพลังให้เป็นอมตะ เช้าวันต่อมานางเอกก็นอนไม่หลับทั้งคืนคิดเรื่องว่าใครเป็นคนบงการกันแน่พระเอกเห็นเข้าก็เป็นห่วงจึงชวนมากินข้าวด้วยกันเมื่อพูดถึงการกินนางเอกก็ยอมวิ่งตามไปกินด้วยอย่างไว มื้อนี้นางเอกหิวมากพระเอกก็ต้องอดกินเหมือนเดิม ไม่นานเพื่อนก็มาหาอีกรอบและบอกว่าศพที่ตายไปน่ะฟื้นขึ้นมา พวกเขาก็ไปตามหาเธอที่ห้องจนได้เจอว่าเธอฟื้นขึ้นมาจริงๆด้วยเมื่อเข้าไปผู้หญิงคนนั้นก็จะเข้ามาแทงพระเอกก่อนเลยแต่นางเอกก็จัดการผู้หญิงคนนั้นแต่เธอกลับจับตัวเพื่อนของพระเอกเป็นตัวประกันจนหนีออกไปได้เมื่อนางเอกออกมาเธอกลับปล่อยตัวเพื่อนพระเอกอย่างง่ายมากๆที่แท้ผู้หญิงที่ฟื้นขึ้นมาก็คือมนุษย์กลายพันธุ์ที่เป็นเด็กที่ร่วมมือกับคนชั่วนั่นเองซึ่งผู้บงการก็บอกว่างานต่อไปคือชิงคริสตัลพลังมาจากพระเอกให้ได้ เพื่อนนัดพระเอกออกมาคุยเรื่องคดีและบอกว่างานนี้มันไม่ง่ายแต่ว่าพวกเราก็ต้องไปตามจับผู้หญิงที่ฟื้นขึ้นมาให้ได้ซะก่อนซึ่งพระเอกก็ยอมเห็นด้วยเมื่อทุกคนมาดูที่นัดพบก็มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากในรถไฟ เมื่อเข้าไปก็เจอสาวที่ฟื้นขึ้นมากำลังถูกไล่ตามอยู่เพื่อนจึงให้พระเอกช่วยหญิงสาวคนนั้นออกไป ซึ่งมันก็เข้าแผนเข้าพอดีหญิงสาวคนนั้นก็แทงพระเอกเข้าไปเต็มๆส่วนนางเอกก็สู้อยู่บนรถไฟ เพื่อนจึงรีบเข้ามาช่วยพระเอกวินาทีนั้นพระเอกจึงได้รู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังก็น่าจะเป็นเพื่อนของเขาเองนี่แหละ เพื่อนเผยท่าแท้ออกมาและกำลังจะเข้าไปฆ่าพระเอกเพื่อชิงคริสตัลแต่แล้วซูซูก็มาช่วยและจัดการเพื่อนพระเอกจนสลบไป และเธอก็พาพระเอกหนีออกไปด้วยกันนางเอกที่มัวแต่สู้อยู่บนรถไฟจึงออกมาไม่ทันซะแล้วนางเอกยังไม่รู้ว่าเพื่อนพระเอกเป็นคนชั่วจึงยอมร่วมมือกับเขาส่วนสู้สู้ก็ใช้คริสตัลช่วยชีวิตของพระเอกเอาไว้และเธอก็เล่าว่าจริงๆแล้วเพื่อนของพระเอกน่ะน่าจะเป็นห้าวเทียนสามีของเธอที่เข้าไปยึดร่างเพื่อนของพระเอกเพื่อก่อการร้ายหวังอยากเป็นอมตะแต่สู้สู้เธอก็ยังคงรักห้าวเทียนอยู่เหมือนเดิม นางเอกนั่งรอพระเอกกลับมาตามคำสัญญาที่สู้สู้บอกว่าเมื่อพระเอกหายดีจะปล่อยเขากลับมาภายใน3 วันแต่เธอก็ยังอดคิดถึงเขาไม่ได้อยู่ดี นางเอกเธอคิดว่าเวลาที่เหลือ3 วันเธอจะออกไปทำงานเพื่อหาเงินรอพระเอกกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งซึ่งเพื่อนพระเอกก็ใจร้อนอยากรอฆ่าพระเอกไวๆพอดีว่าเจ้าของร้านผลไม้เห็นพระเอกหายไปหลายวันจึงเอาแอปเปิลมาส่ง และทำให้ได้เจอกับเพื่อนพระเอกเข้าพอดีดังนั้นเขาจึงสะกดจิตให้มาเป็นพวกของเขาเรียบร้อยแล้วพระเอกถูกปล่อยตัวออกมาเมื่อหายดีและมาที่ร้านผลไม้เพื่อซื้อไปให้กับไข่ได้กินแต่แล้วเขาก็โดนพ่อค้าเข้ามาทำร้ายเพื่อนพระเอกก็รอฆ่าพระเอกอยู่ด้วยอีกคนพระเอกกำลังจะโดนจัดการแต่พอได้ยินเสียงของนางเอกเพื่อนของพระเอกก็เปลี่ยนท่าทีเหมือนกับว่าพระเอกกำลังทำร้ายเขานางเอกจึงชี้ดาบไปหาพระเอกและบอกให้หยุด พระเอกจับจมูกและโกหกว่าเขาถูกวิชาดวงตาสะกดจิตเพื่อนจึงรีบเข้ามาทำทีห่วงใยลากพระเอกออกไปคุยในที่ลับตานางเอกเพื่อนรู้ว่าสู้สู้ใช้ผลึกคริสตัลฝังไปที่หัวใจของพระเอกดังนั้นจึงต้องฆ่าพระเอกเพื่อเอาคริสตัลออกมาเท่านั้นพระเอกก็ไม่ยอมง่ายๆคิดจะสู้แต่เขากลับเหวี่ยงสร้อยมาโดนหน้าของตัวเองซะอย่างนั้นและสู้ไม่ได้ นางเอกเพิ่งจะตาสว่างรู้ว่าพระเอกแกล้งโกหกจึงเพิ่งจะตามมาช่วยพระเอกก็รีบชมก่อนเลยว่านางเอกฉลาดจังเขาบอกนางเอกว่าเพื่อนเขานี่แหละก็คือห้าวเทียนนางเอกจึงเข้าไปจัดการแต่เธอก็พลาดท่าโดนแย่งดาบเมื่อไม่มีดาบนางเอกก็มีฝีมือแค่ปลายแถวเท่านั้นจึงโดนชกเข้าไปเต็มๆนางเอกและพระเอกกำลังจะพลาดท่าเสียทีแต่สู้ๆก็ตามมาช่วยไว้ได้ทันเธอสู้ห้าวเทียนไม่ได้และเจอจัดการไปด้วยอีกคนนางเอกที่ได้ดาบมาอยู่ในมือแล้วจึงเข้าไปฟาดฟันจนถีบห้าวเทียนตกลงไปในน้ำและใช้ไฟฟ้าเข้ามาช็อตจนห้าวเทียนนั้นสลบไป ด้วยความรักสู้ๆจึงจะพาห้าวเทียนไปรักษาแต่ห้าวเทียนกลับคิดที่จะฆ่าเธอนางเอกจึงปาดาบเข้าไปแทงจนห้าวเทียนสิ้นฤทธิ์พระเอกจับห้าวเทียนขังไว้สู้ๆเองก็อยากที่จะให้จับเธอมั่งเพราะเธออยากไปอยู่กับห้าวเทียนแต่พระเอกและนางเอกก็ไม่ทำทั้งคู่คิดที่จะกลับบ้านไปเลี้ยงไข่ต่อและจะอยู่เป็นครอบครัวแบบนี้แหละมีความสุขที่สุดแล้ว หากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ